สื่อมวลชนจีนและต่างประเทศร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการความสำเร็จของการพัฒนาจีนด้านต่างๆในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา และชื่นชมความก้าวหน้าที่โดดเด่นของจีนหลายเรื่อง ก่อนจะมีการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 นิทรรศการนี้จัดขึ้นเพื่อให้สื่อมวลชนเห็นภาพของการพัฒนาจีนอย่างรอบด้านในช่วง 1 ทศวรรษ ตั้งแต่การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 18 ในปี 2012 มีสื่อมวลชนเกือบ 300 คนทั้งในและต่างประเทศจาก 210 สำนัก 80 ประเทศเข้าร่วม ในงานมีการจัดแสดงผลงานกว่า 6,000 ชิ้น ตั้งแต่แบบจำลองยุทโธปกรณ์ของกองทัพ ผลงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้น
作为一个新闻工作者，这个展览里的很多图片、重大事件故事啊，都是我们亲身经历报道过的，我们感到更加的感同身受，非常的奋进的感觉，非常是
และความสำเร็จในการบรรเทาความยากจน ซึ่งสะท้อนถึงความก้าวหน้าของจีนยุคใหม่ ผู้สื่อข่าวจาก Legal Daily กล่าวว่างานนี้ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าของจีน
觉得希望在未来的新闻工作。
และจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางครั้งใหม่ของจีนในการรายงานข่าว
Most important thing is,
ขณะ ที่นักข่าวจากอิตาลีบอกว่า นิทรรศการนี้ทำให้ เข้าใจความ
that when you visit this exhibition, China
สำเร็จของจีน ทั้งด้านเทคโนโลยี อุตสาหกรรมและการพัฒนาสังคมในช่วงที่ผ่านมา
changed in the last 10 years.
ผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์กวางหมิงเดลี่มาเลเซียกล่าวว่า
Of course, this is really interesting.
งานนี้ทำให้เข้าใจประเทศจีน และช่วยเติมความรู้ที่จะรายงานข่าว การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 ให้คนทั่วโลกเข้าใจได้ง่ายขึ้น
其实看完这个展览以后是特别的振奋人心的。
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวอิรัก
接下来的20 大报道中，让全世界的人民通过我们的报道了解一个更加全面立体的中国。
กล่าวว่าความสำเร็จของจีนมีความหมายต่อคนทั้งโลก และจะได้ติดตามรายงานข่าวเกี่ยวกับโครงการเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 และความร่วมมือระหว่างจีนและอิรัก